เมื่อกี้มันหลุดอะกลับมาใหม่กลับมาใหม่ค่ะเมื่อกี้โบท็อกไปเรียบร้อยแล้วนะคะไม่เจ็บเลย
แก้ม
fat มันต้องตัวไหนนะคะมันถึงจะแบบยุบเร็วมันต้องเป็นตัวที่บวมถูกปะ
ใช่ บวมนิดนึง เขียนแก้มอย่างเดียวใช่ป่ะ
ใช่ค่ะตรงนี้เหนียงด้วยไหมเหนียงมีปะ
ไหนลองกดข้าง ก็ได้นะเดี๋ยวเขียน
นิดนึงนิดนึง
งั้นเอาเขียนอะไรห้าไปเลย
เมื่อกี้นะคะโบท็อกไปเรียบร้อยแล้วจะอธิบายฟังก่อนว่าตัวโบท็อกนะคะมันคือตัวที่จะเป็นตัวเก็บกรามกรามเราจะใหญ่ถูกปะ พอเราโบท็อกไปแล้วเนี่ยกรามมันจะเล็กลงที่เรากัดกัดฟันแล้วมันขึ้นอ่ะ นั่นแหละเขาเรียกว่าโบท็อกส่วนตัว meso fat มันคือตัวนี้ค่ะเห็นหน้าจ๋าตรงๆใช่ไหม แล้วจ๋าจะแบบคือกินเยอะไง แล้วจ๋าจะเป็นคนไม่อ้วนตัวแต่จ๋าจะอ้วนหน้าอ้วนตูดอ้วนพุงแค่นั้นนะคะเป็นเหมือนจ๋ามั่ง แล้วจะแบบชอบแบบ เนี่ยเห็นว่าตรงเนี้ยมันโผล่มาเพราะฉะนั้นแล้วจ๋าก็ต้องเก็บตรงนี้เพื่อให้หน้ามันเป็นตัว V อย่างนี้นะคะ
โค้ดหนึ่ง
ร้านอยู่ก่อนถึงสนามแบดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ อยู่อ่อนนุช17อะค่ะ
แยกหก
แยก6ราคาไม่แพงด้วยเมื่อกี้โบท็อก 50U เมื่อกี้จ๋าฉีดข้างละ 25U อยู่ที่ 2,100 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครสนใจก็มาได้เดี๋ยวจ๋าจะ ชื่อ Facebook อะไรนะ
My Clinic อ่อนนุช พิมพ์ติดกันเลย
F B My C L I
NIC
N I C O N N U T ใช่ไหมคะ
ค่ะ
U
ของปาเบอร์หนึ่ง
T นี่แหละ นี่โอ้เก่งมากเลยนี่คือเพจคลินิกนะคะก็ลองเข้าไปดูแล้วกัน แฟตแก้มกับตัดกระพุ้งแก้มตัดกระพุ้งแก้มไม่กล้า จ๋าไม่กล้าเห็นไหมมาจ๋าจะมีตรงนี้จ๋าหน้าบานเพราะตรงนี้แหละที่ทุกคนว่าทักว่าทำไมหน้าอ้วนขึ้นนั่นแหละเพราะว่าเวลาจ๋ากินอ่ะมันจะออกหน้าจ๋าก็เลยมาเก็บหน้าเพื่อให้ยังกินยังไงก็ยังคงผอมเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ ตั้งใจเขียนมาก สวยที่สุดใน3โลกไปอีก เมื่อกี้โบท็อกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอบนี้จะมา meso fat กันนะคะ อันนี้ตัวเองปะ
ไม่ใช่
อ้าว
ไม่ใช่
แล้วใครมาเมนอะ มีคนเมนให้ด้วยใจดีจัง ขอบคุณนะคะ ให้นมลูกให้นมลูกทำได้ไหม
ได้ค่ะ
ให้นมลูก
ได้เนาะได้ไหมให้นมลูกได้เนาะ
ให้นมลูก
คือจริงๆก็ยังไม่ได้นะคะเพราะว่า
โบท็อก
ตั้งครรภ์กับให้นม
ใช่ให้ตั้งครรภ์กับให้นมลูกคือยังไม่ได้นะคะ อันนี้โปะไว้เพื่อให้มันไม่เจ็บ
แต่พี่กระแตโบอะ พี่กระแตโบท็อก ให้นมลูก
มันอันตรายนะ
อืม
มันไม่มีงานวิจัยแล้วแต่ว่าแบบเขาอะ
ใช่พี่พีใจดี
ไม่อยาก
เขาบอกเนี่ยเขามาฉีดโบท็อกราคาก็ถูก แล้วเขาก็แถม fat ให้ด้วย เออโบท็อกกี่วันเห็นผลคะ สักประมาณ
5 วันค่ะ
5 วันแต่จ๋าจะรอดูสักประมาณ 1-2 อาทิตย์ก็โอเคแล้วนะ จะดูว่ามันจะยุบขนาดไหนมันจะค่อยๆยุบนะคะ ตัดกระพุ้งแก้มไม่กล้า อยู่ได้นานไหมหลังฉีดอยู่ประมาณ 4-6 เดือนนะคะ แต่ตัว fat มันอยู่ที่ว่าเรากินเยอะกินน้อย ตัวนี้จะเจ็บจี๊ดๆเหมือนมดกัด
โอเค นิดนึงนะคะ แก้มจะตุยหน่อย
ไม่หน่อยนะคะตัวนี้ โอ้ยตาแห้ง เนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีความบวมอยู่นิดนึง คือมันไม่เจ็บขนาดไหนคือมันจะเจ็บแบบจี๊ดๆหรือว่าจอชินแล้วก็ไม่รู้คือแบบ มันจะบวมแต่ตัวที่บวมมันจะทำให้ยุบเร็วจำไว้เห็นปะเดี๋ยวดูนะ หน้าจ๋าจะเหมือนแซนกระทืบเดี๋ยวจ๋าจะกลับบ้านบอกแม่แซนกระทืบ อย่างเงี้ย ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บเลย
ยิ้มเยอะๆนะคะ
นี่
นวดขึงเบาๆได้
ครึ่งครึ่งเห็นไหมแล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆบวมออกมานะเจ๊ <laughs> แล้วน่าจะเหมือนคนโดนกระทืบอ่ะนึกออกปะเดี๋ยวมันจะบวมแต่พอบวมมันจะบวมสักประมาณ
หน้าเด็กมาก
2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะยุบแล้วเช็ดตรงนี้ให้หน่อยค่ะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเลยเอามือปิดตาเลยกลัวเหรอ นะสั่นให้ดีให้หมอกัน เก็บด้านข้างอะค่ะหมอ
ค่ะ
เอาตรงกลางก่อนใช่ไหมเอาแก้มก่อนใช่ไหมคะ
แก้มข้างนี้อีกนิดหนึ่ง
หมอไม่บอกหนูหมอใจะเย็นๆ <laughs> หมอฉีดสดนะ
นึกว่ายังเย็นอยู่
อ๋อแม่หมอ เดี๋ยวแป๊บนึงแก้มข้างนี้อีกนิดนึง คอสเท่าไหร่คอสเท่าไหร่อันนี้เมโสมันเท่าไหร่นะคะจ๋าลืมแล้ว
แก้มอย่างเดียว2,000ค่ะ
แก้มอย่างเดียว 2,000 นะคะเมโสที่นี่ อ่ะโอเคแป๊บนึงนะ อันนี้เลย โอเคค่ะ
โทษค่ะ
ทีนี้ข้างล่างค่ะ
เห็นไหมป่องเท่ากันแล้วมีความป่อง ไม่คือมันจะเจ็บแบบเจ็บแบบเหมือนมดกัดเฉยๆมันไม่ได้เจ็บถึงขนาดแบบ ทนไม่ไหวอะไรขนาดนั้นเห็นเข็มแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นนะคะ คือจากศัลยกรรมมาทั้งตัวขนาดนี้เข็มแค่นี้แต่คงไม่กลัว 2,000 กี่ซีซีคะ
ไม่ได้จำกัดซีซีค่ะ
ไม่ได้จำกัดซีซีค่ะ คนฉีดเป็นหมอค่ะ ตรงไหนต่อคะตรงนี้เหรอคะ
หน้าโชว์เหนียงเลย
โชว์เหนียงโชว์เหนียง
เปิดหน้าโชว์เนียง ดูนะเหนียงจ๋าจะยุบอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งคลินิกอยู่แถวอ่อนนุช17ค่ะจ๋าพูดมากไม่ได้นะตอนฉีดแป๊บนึงนะ
กดเต็มที่นะ ข้างๆ โอเค ครบอีกข้างหนึ่งนะคะ กินน้ำเยอะๆนะหลังฉีด
โอเคค่ะนี่จะไปกินส้มตำ หมอแบบ หมอสวยก็จ๋าอย่างจริง ลดจริงลดจริงเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะน่าจะบวมๆตุยๆอย่างเงี้ย โอ้ยเข็ม กรามใหญ่ต้องต้องโบท็อกนะคะ ไม่เจ็บเลยแป๊บนึงนะจะฉีดก่อนพูดมากไม่ได้ ใช่หมอมือเบามาก
อ๋อ
โอเค
มันจะบวมหน่อย เห็นไหมเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมคะจ๋าชี้ตรงนี้เพื่อที่จะให้หน้ามันเป็นกรอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะยุบไปแล้วมันก็จะเป็นตัว V แบบนี้ เมโสคือตัวยาอะไรคะ
ที่นี่เป็นสูตรเฉพาะเลยค่ะเข้มข้นแน่นอน
เป็นสูตรเฉพาะ ใช่เมโสที่นี่ยุบนะคะ เอาสำลีจะนะคะ เหนียง มีความเป็นเหนียง ใช่ มีความเป็นเหนียง แล้วก็นวดๆคลึงๆหน่อยนะคะ เหนียงลดยังไงให้หายใช่ค่ะ ต้อง meso fat แบบนี้นะคะ คือคนหน้ามามันจะมี2ประเภทอุ่นดูหน้าจะดิหน้าจะ <laughs> หมอหน้าหนูมีความบวมตุ๋ยมากเลย ตอนนี้หน้าเป็นสี่เหลี่ยมอะ หัวเข็ม คือหน้าบานอะมันจะมี2แบบคือ1คนหน้าบานเพราะกรามใช่ไหมคะ2คนหน้าอ้วนเพราะเนื้อมันเยอะจ๋าทั้งกรามและทั้งเนื้อเยอะจ๋าก็เลยมาโบท็อกเพื่อให้กรามมันเล็กลงนะคะ แล้วก็ meso fat นะคะ เพื่อให้เนื้อตรงเนี้ยมันละลายกล้ามเนื้อเอ้ยมันละลายไขมัน ตรงนี้ด้วย 2,000 meso fat 2,000 ทั้งหน้านะคะ มีความตุย เดี๋ยวไปข้างหน้าแล้ว มีลูกค้ามาต่อใช่ไหม
มีค่ะ
อนุช17 เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปคุยกันข้างนอกต่อ ขอบคุณนะคะคุณหมอ นี่ ขอนั่งตรงนี้ พี่วีดูหน้าหนูดิ ตุ๋ยมาก มีคนในนี้บอกว่าเคยมาฉีดร้านพี่วี พี่วีใจดีมาก บอกโบทองแล้วก็แถมอันนี้ด้วย ขอนั่งตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้นั่งเลยนั่งเลยนั่ง
เห็นปะหน้ามีความตุ๋ยวะ ใช่ไหมเคยมาฉีดที่นี่ใช่ไหมนี่ จะอธิบายฟัง น่ารักจังเลยว่าไงคะลูก นี่นะคะ หน้ามันจะมีความตุ๋ยแบบนี้ เขาก็จะให้เรานะคะ นวดนวดคลึงๆอย่างนี้ ไปเอาไอ้นี่ก่อนสำลีไปทำเอาสำลีทำได้ไหมคะ
ไม่พี่มองนี่กลับแล้วอะ ไม่จ๋า
อ้าวรู้จักด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
น่ารักมากสวย
ว่าน่าคุ้นๆเนาะ
จริงอ่ะ
ฉีดที่นี่เหมือนกันเหรอ
ว่าหน้าคุ้นๆเนาะ
ค่ะ
จากก็ฉีดที่นี่เหมือนกัน ทั้งโบทั้งเมโสเลยหน้า เอาให้แน่น คือหน้ามันจะบวมอย่างนี้เห็นปะ
เอาให้แน่นเลยใช่ไหมคะ
หน้าหนูเป็นอย่างนี้เลยอะแล้วมันปูดออกมาอย่างเงี้ย แต่อย่างนี้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงมันก็ยุบแล้วค่ะ
จะมีรอยช้ำไหมคะ
อะไรนะคะ
มีรอยช้ำไหมคะไม่มีเนาะ
ไม่ค่ะ คือมันอยู่ที่ว่าเราอะมันอยู่ที่มือมันอยู่ที่เราด้วย
หมอเขามือเบาด้วย
คือต้องเคยด้วยอะค่ะเจ๊
แต่อาจจะมีช้ำหน่อยเพราะว่าจ๋ากินอาหารเสริม ถ้ากินอาหารเสริมมันจะ
เลยค่ะ
จริงเหรอ
สวยเออในรูป
สวยกว่าในรูป
เออในรูปอะ
เออตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกเนาะ
เออแต่จริงสวยกว่า
ดูดูดูตัวจริงสวยกว่าในรูป พี่วิทย์เดี๋ยวให้เขาฉีดฟรีเลยนะเก็บตังค์กันจ๋า
จ่ายจ่ายใช่ไหม
คือพี่วีเขาไม่มีโปรแค่นี้ก็ถูกแล้วจริงๆเนาะ
ใช่ แล้วก็อยู่ได้นานด้วย
อ่ะดูดู ดูดูนะคะ อ่ะดูดู
หน้าบานค่ะ
คือที่นี่ฉีดถูกแล้วจริงๆจริงๆนะคะนี่สาวๆเขาก็มาฉีดกัน
สวยตามพี่จ๋า
เออสวยตามจ๋า เอออันนี้จ๋าไม่ได้เป็นคนแนะนำมานะแต่ว่าเขามาฉีดที่นี่เองเออคือฉีดที่พี่วิทย์อ่ะมันถูกแล้วโบท็อกที่อื่นอ่ะมัน 7-8 พันเป็นหมื่นอะไรเงี้ยแต่ที่นี่อ่ะมัน50
ค่ะใช่
U อ่ะมันก็อยู่ที่แค่2,000 2,000กว่าบาท
ค่ะ
2,100 100 U อยู่ที่4,200
แล้วเขาถามว่ายี่ห้ออะไรเขาตอบ
อะไร modify เออส่วน meso fat นะคะก็ อยู่ที่ 2,000 บาทฉีดได้ทั้งหน้าโดยที่ไม่ได้จำกัดซีซีด้วยถูก
ใช่ไหมคะ
ถูกแล้วเหอะและที่สำคัญถูกจะแพงอยู่ที่ว่าลงไม่ลงด้วย
อืม
อืม
ไปก่อน ก่อนก็ได้มา ไปก่อน
เขินเบอร์ใหญ่เออ
ไปด้วยกันนะ
โบท็อก100 U อยู่ที่เท่าไหร่ 4,200 ค่ะ ที่ไหนอยู่ที่ My Clinic ชื่อว่า My Clinic นะคะอยู่ที่ อ่อนนุชซอย17เดี๋ยวตอนจบแล้วว่าเดี๋ยวจ๋าไปขึ้นเพจพี่วิทย์ให้แล้วก็เข้าไปดูในเพจกันแล้วกันเนาะ ดีงามพระราม8ใช่ใช่ใช่จ๋าฉีดที่นี่มาประมาณ3พี่วิทย์หนูฉีดร้านพี่วิทย์มากี่ปีแล้วนะ
3 ปีแล้ว 3 ปีแล้ว
3 ปี ใช่จ๋าฉีดที่นี่มา3ปีตั้งแต่ตอนศัลยกรรมแบบแรกๆเลยอะตั้งแต่ศัลยกรรมแบบ รุ่นแรกๆอะ อยู่ได้นานไหมนานค่ะโบท็อกมันอยู่ได้ประมาณ4-6 เดือน
ใช่
ถูกและปลอดภัย อันนี้คือเรื่องจริงถ้าไม่ปลอดภัยจะไม่แนะนำเราจะฉีดที่นี่มานานแล้ว สาขาที่ขอนแก่นมีไหมไม่มี
เฮ้ยมีกุญแจไม่อยู่
ช่วยโบท็อกช่วยให้หน้าเรียวค่ะใช่
เขาลืมมาดิ
มาเด้คอลลาเจนไม่รู้จักค่ะไม่จ๋าขายกูต้าอีฟนะคะ ผิดแบรนด์แล้วค่ะผิดแบรนด์แล้วนะคะ
ฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
พี่วีเขาบอก add ไลน์คลินิกไม่ได้อ่ะ
นะ
เขาบอก add ไลน์คลินิกไม่ได้อะค่ะ
ก็ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรคลินิกโทรโทร
คือเนี่ยเป็น Facebook ของพี่วิทย์เข้าไปดูได้เลย My Clinic จะเขียนถูกใช่ไหมคะ
เอางี้เดี๋ยวเขียนไลน์เอาเขียนไลน์พี่ได้ไหม
เออเขียนได้
อ่า อ่า
แป๊บนึงนะ
อ่า WIT เขียนไลน์พี่เลยก็ได้ครับ
เดี๋ยวนะ
อ่า
จะไปพยายามเขียนก่อนนะแป๊บนึง โอเค
WIT
ยาวไหมพี่วิทย์
WIT
W I
T
T
นะ N
N
A
A
T T T
T
E แล้วก็ H ฮ่องกง
H ฮ่องกง
H แล้วก็ A
A
K O N หมดละไม่ใช่ K O N
โอ้ โหอีกยาวเลยแป๊บนึงนะ
หรือว่าเอางี้ให้เขาโทรมาก็ได้ครับ
แป๊บนึงนะ
อ่า
แป๊บนึงนะ แล้วก็
K
K
O K O N
O
N
N
นั่นแหละนั่นแหละวิทย์ณัฐกรนี่
อันเนี้ยคือไลน์พี่วิทย์
วิทย์
add ไลน์พี่วิทย์มาเลย
T H A K O N นั่นแหละครับ
ตามนี้ตามนี้ แหละสอบถามพี่วิทย์ได้เลยโทรถามพี่วิทย์ได้เลยตามไลน์ มีที่จอดรถไหมมีค่ะที่นี่มีที่จอดรถจอดถึงได้ชอบมาที่นี่ นี่นะคะพอนวดโบท็อกมาพอฉีดโบท็อกกับ meso fat มาใช่ไหมคะ ก็ให้นวดๆคลึงๆอย่างนี้เพื่อให้ยานะคะมันละลายแล้วมันจะยุบลงเร็ว เห็นไหมมันจะบวมแค่ตอนแรก นี่ ฉีดตัวอื่นหรือมาฉีดตัวนี้ลงไหมมันอยู่ที่หน้าคนด้วยอ่ะยังจ๋าฉีดมาตั้งหลายตัวมันก็ลงมากไม่ลงมากแต่จ๋าฉีดของพี่วิทย์อะลงจริงรู้สึกว่าไม่เปลืองตังค์ ตอนนี้หน้าแบวมากดู แก้มหนูจะแตกเลยเนี่ย จูๆกันจูๆกัน วิทย์ณัฐกรใช่ ขอบคุณค่ะ เอ๊ะอันนี้คือมารีวิวให้ดูนะคะว่าการฉีดโบท็อกกับการเมโส ปลอดภัยไหมปลอดภัยค่ะจ๋าฉีดมา3 ปีแล้วนะคะยังไม่เคยเห็นเป็นไรเลย แต่ไม่ได้ฉีดผิวนะ ฉีดแค่โบท็อกกับเมโส เท่านั้นฉีดมาแค่นี้แหละฉีดมายาวนานมาก <laughs> ตอนนี้พี่จ๋าเขียนไลน์ไม่ได้มองไลน์เลยมองแต่หน้าพี่จ๋า ฉีดเหนียงด้วยนี่จ๋าฉีดเหนียงด้วย เพื่อที่ให้หน้ามันเป็นกรอบแบบนี้นะคะให้เหนียงมันเล็กลง น่ารักไม่หยิ่งเลยฮะขอบคุณค่ะ ต้องไปใครหลายๆคนเคยฉีดที่นี่ใช่ไหมคะรู้ใช่ไหมว่าที่นี่มันแบบ ลงจริงแล้วก็ราคาถูกด้วยไม่แพงพี่วิจัยดีด้วย ฉีด meso fat มาค่ะ เห็นมันบวมอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะยุบลงแล้วมันก็จะยุบลงไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะยุบลงเหลือแค่นี้ นั่นน่ะเห็นพริตตี้ที่เขาหน้าวีวีเล็กๆกันไหมนั่นแหละเขามาฉีดโบท็อกกันทั้งนั้น น้อยคนมากที่จะไม่ได้ฉีดโบท็อกถ้าเกิดไม่ได้ฉีดโบท็อกก็คือการแบบไปดึงกรามลงเลยอ่ะแบบเจอีบ้าจ๋าก็อยากทำแต่ว่ายังกลัวๆอยู่ยังไม่มีเวลาไปเลยนะคะก็เลยยังคงต้องโบท็อกอยู่อย่างนี้
นับจากนี้ไปสิ่งที่พ่อสร้างไว้จะเป็นแนวทางให้ลูกเดินตาม
อยู่ต่างจังหวัดโอ
เชฟร้อนภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ศาสตร์
โบท็อกนะคะ 50U 2,100 meso เอ้ย
และภูมิปัญญาท้องถิ่น
100U 4,200 meso fat นะคะ 2,000 ฉีดได้ทางหน้า วันนี้ฉีดกี่บาทยังไม่รู้เลยไม่บอกพี่วิคิดตังค์เลย อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวจะไปเข้าห้องน้ำก่อนเลยดีกว่าอ่ะยังไงก็ เดี๋ยวนะ ไหนมีอะไรถามไหม ชาชาไหมคือตอนฉีดอะเจ็บไหมไม่เจ็บนะคะแต่ว่ามันจะแค่รู้สึกว่าแบบจิ๊กจิ๊กเหมือนเข็มฉีดยาอะไรอย่างงี้เฉยๆแบบจิ๊กจิ๊กเหมือนมดกัดอะเออแต่มันไม่ได้เจ็บแบบโอ้ยอะไรขนาดนั้น ไม่ คางจ๋าเอาไขมันตัวเองมาฉีดค่ะ อยากมีแก้มมาก อ่ะไปแล้วเดี๋ยวจ๋าไปแล้วเดี๋ยวจ๋ารีบไปต่อ ใครสนใจก็ add ไลน์พี่วิทย์ไปละกันเนาะไปถามพี่วิทย์เอาละกันพี่วิทย์ใจดีด้วย อืม พี่วิทย์ก็ปรึกษาทุกอย่างได้หมดไปละไปละยกเว้นยืมตังค์ใช่ไหมพี่วิทย์ พี่วิทย์ใจดีปรึกษาความสวยความงามกับพี่วิทย์ที่หมดยกเว้นยืมตังค์นะไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้นะ ไปแล้วไปแล้วนะบ๊ายบายเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะหน้าเล็กให้ดูตอนนี้หน้าบานอยู่ แก้มโคตรป่องอ่ะเป็นก้อนเลยไปละ